สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วนอุทยานเขาตาม่องร่าย ป่าในเมือง Urban Forest สวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทย ที่นี่ก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่ของวนอุทยานตาม่องร่าย บริเวณนี้ก็คือจุด ที่จอดเรือประมงของชาวบ้าน แล้วก็มีจุด ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูป วนอุทยานตาม่องล่ายอยู่บริเวณใกล้ๆกับอ่าวประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ช่วงนี้น้ำลงเลยฮะ ชาวบ้านก็ได้อาศัยจอดเรือประมง แล้วก็หาสัตว์ทะเล ตรงนี้มีเป็นเหมือน คาเฟ่ร้านอาหารด้วยฮะ ที่ให้นักท่องเที่ยวได้สามารถถ่ายรูปเก็บความงามของธรรมชาติได้ ที่อุทยานตาม่องล่ายหรือตรงนี้เขาเรียกเขาตาม่องล่ายเนี่ยฮะยาวเลยฮะ ตรงนี้จะมีตำนานด้วยนะฮะ ตาม่องล่าย เนี่ยผมพอจะเล่าพอเป็นสังเขปให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศความงามของธรรมชาติไปในตัวเลยฮะ ตาม่องล่ายก็คือชื่อของ ตาชื่อของม่องล่ายแต่เขาเรียกกันตาม่องล่ายมีภรรยาชื่อนางรำพึง แล้วก็มีลูกสาว ชื่อยมโดย ลูกสาวมีความงดงาม เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆนางลำพึง ก็เลยทำทียกไม่ทำทีฮะจะยกลูกสาวให้กับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อเจ้าลายหรือไงเนี่ยฮะ โดยที่ไม่ได้บอกตาม่องล่าย ส่วนตาม่องล่ายก็จะยกลูกสาวให้กับฝั่ง เป็นเหมือนชาวจีน โดยที่ไม่บอกนางลำพึงเหมือนกัน ภายหลังเจ้าบ่าวทั้งคู่ก็ยก ขันหมากมาสู่ขอ บุตรสาว ของตาม่องล่ายและนางลำพึง จึงเกิดทำให้เกิดปากเสียงกันระหว่างตาม่องล่ายกับนางลำพึงก็เลยเป็นตำนานของเขาตาม่องล่ายที่ ตาม่องล่ายโมโห จับนางลำพึงจับลูกสาวแยกเป็นสองส่วน แล้วก็ปาเข้าไปใน สถานที่ต่างๆซึ่งทำให้เกาะเกิดสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเกาะนมสาว เขาช่องกระจก แล้วก็ หาดแม่ลำพึงรวมทั้งเขาตาม่องล่ายแห่งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะเป็นที่มาคร่าวๆที่ ฟังจากเพื่อนๆฟังจาก YouTube ช่องอื่นๆมาเหมือนกันนะฮะก็เป็นแนวๆเนี่ยฮะแต่จริงๆแล้ว ตรงนี้จะมีอะไรเขียนว่า Bay Camp Coffee เนี่ยมี น้องๆมาถ่ายรูปกัน สวยงามเลยฮะบริเวณนี้ตอนนี้น้ำลงด้วยฮะ ชาวบ้านก็มาหาหอยหาอะไรกันเนี่ยโอ้มีปลามี นกหาปลาได้ปลาแล้วฮะเนี่ย คาบปลาอยู่แล้ว เป็นจุดที่ ส่วนใหญ่มา หาอาหารทะเลกินกัน แล้วก็มาชมความงามแล้วก็มาถ่ายรูป กับความงามของธรรมชาติกับวิวของเขาตาม่องล่ายเลยฮะเนี่ย สวยงามเลยฮะ เพื่อนๆท่านใดมี มาที่ประจวบก็แวะมาได้ฮะช่วงนี้น้ำลง พอดีจะเดินไปดู น้องๆหรือว่าพี่ๆเขาเก็บหอยน่าจะเป็นหอยที่เวลาน้ำลงน่าจะหาหอย จะเดินได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ สวยงามเลยฮะบรรยากาศ มีเรือประมงเป็น prop ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ เนี่ยเรือประมง นี่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วบรรยากาศสภาพของเรือประมงแต่บางลำยังใช้ได้อยู่นะฮะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ เป็นเสมือน prop ในการถ่ายรูป เขาวนอุทยานเขาตาม่องล่ายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อนๆครับ มาท่องเที่ยว มาอยู่กับธรรมชาติมา ดูความงดงามอุดหนุนอาหารทะเลของชาวบ้าน ช่วงนี้เหมือนน้ำกำลังจะลงหรือเปล่าอันนี้ดูน้ำมันไหลลงไปนะ เนี่ยฮะความงดงามของธรรมชาติ โอ้สวยเลยฮะ วนอุทยานเขาตาม่องล่าย เนี่ยน้ำน่ากำลังจะลงตรงนี้น่าจะเป็นคลอง เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเก็บอะไรกันนะ น่าจะเป็นหอย โอ้มีปลาด้วยนะปลาตาย ชาวบ้านมาเก็บหอยเก็บอะไรกันนะเดินเดี๋ยวผมถอดรองเท้าเดิน <laughs> ง่ายกว่า นี่งามสวยงามเลยฮะ มีทั้งเรือประมงมีทั้งเขามีทั้งทะเลให้เพื่อนๆได้เก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูป บริเวณขอบๆด้านนี้ก็จะขายอาหารทะเลริมขอบเต็มเลยฮะ มีทั้งปูม้ามีทั้งปลาหมึก เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวพาไปดูว่า เขาเก็บหอยอะไรกันนะ เป็นแนววิถีประมงพื้นบ้านเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงนี้น้ำลงเหรอครับพี่ น้ำลงเหรอฮะอ๋อเลยเดินได้ฮะครับ แต่เวลาน้ำขึ้นก็เต็มเลยเหรอพี่ เต็มเลยฮะ ขอบคุณครับพี่ อ๋อเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วฮะครับ เนี่ยพี่ชาวประมงบอก ตอนที่น้ำลงเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วแสดงว่าอยู่ระหว่างที่ แต่พอน้ำขึ้นปุ๊บพี่ชาวประมงก็คงเอาเรือออกไปหาอาหารทะเลหาสัตว์ทะเล เตรียมที่จะ เริ่มต้นของการ หารายได้ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของวนอุทยานเขาตาม่องร่าย โอ้บรรยากาศสวยเลยครับ ชาวบ้านมาหา หอยน่าจะหอยนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูฮะ เห็นเมื่อกี้มีตะโกนว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นแล้ว น่าจะหาหอยกันนะ ไปดูว่าหาหอยอะไร หาอะไรเนาะหอยเหรอหอยอะไรอ่ะ หอยอะไรฮะ อ๋อหอยแครงเหรอ
ค่ะ
อ๋อ หอยแครงอย่างเดียวเหรอตัวเล็กหาอะไรลูกหา ตอนนี้มีกั้งด้วย <laughs> เบิกกั้ง
ค่ะ
หอยแครงหอยตลับ อย่างเงี้ยเลยตายแล้ว อ๋อนี่ตายแล้ว นี่ตายแล้วเหรอกั้งตายยัง ตายไหม
ใช่
ใช่อ๋อยังไม่ตายเนี่ยกั้งเลยเนี่ย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
<laughs> มีหอยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้ได้อะไรอ่ะหอยแครง หอยแครงหอยตลับ เนี่ย วิถีชีวิต คนที่อยู่ ริมทะเล บริเวณวนอุทยานเขาตาม่องร่าย สวยเลยนะฮะบรรยากาศถ้าเพื่อนๆจะเห็นตรงบริเวณตรงนู้นน่าจะมาจากอ่าวประจวบ ตรงนี้จะเป็นเขาตาม่องร่ายจะเหมือนเป็นจุด แบ่งกั้นระหว่างอ่าวประจวบกับอ่าวน้อยด้วยนะฮะแล้วก็มีตำนานอย่างที่ได้แจ้งเพื่อนๆไปนะครับว่าตาม่องร่าย โมโหมากก็เลยล้ม <laughs> เป็นชื่อของเขาเป็น ที่ตั้งของเขาตาม่องร่ายเลยฮะ เพื่อนๆไปหาอ่านได้ใน YouTube หรือว่าใน Google ได้นะฮะเกี่ยวกับวนอุทยานตาม่องร่าย เดี๋ยวครับถ่ายคลิปอยู่ครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวสวยงามเลยฮะ ช่วงนี้เป็นเวลาสัก5 โมง 5 โมงได้แล้วมั้งฮะ5 โมงนี้ แดดก็เริ่มจะตกแล้วฮะพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้ว5 โมง 5 นาที เห็นไหมฮะก็จะมี ชาวประมงหาหอยหาอะไรแบกกระป๋องกันอยู่ฮะ สวยงามเลยฮะ พาเพื่อนๆมาวนอุทยานเขาตาม่องร่ายมาชมเขาตาม่องร่ายที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ รวมทั้งบรรยากาศยามเย็นๆของ วิถีชีวิตชาวบ้านชาวประมง ช่วงน้ำลงตอนนี้น้ำลงอยู่นะฮะแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวหอยกำลังน่าจะปูเสฉวนหรือเปล่าไม่รู้ นี่มุดไปมุดนั่นอยู่ฮะเนี่ย มาท่องเที่ยววิถีชุมชน กับ ตำนานพื้นบ้าน ของเขาตาม่องร่าย เนี่ยที่ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานน่าจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ คาเฟ่ เนี่ยสวยงามเลยฮะ โอ้บรรยากาศสวยงามณเวลาสัก5 โมงเศษๆพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วดูแสงของพระอาทิตย์สวยงามเลยฮะ กับความงามของเรือประมงที่จอด น่าจะหลายสิบลำพอสมควร วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดประจวบนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่เขาตาม่องร่ายวนอุทยานแห่งชาติวนอุทยานตาม่องร่าย ที่นี่มีบ้านพักด้วยนะฮะชื่อบ้านพักก็จะเป็นชื่อของบุคคลในตำนานของเขาตาม่องร่ายมีบ้านพักตาม่องร่ายบ้านพัก นางรำพึงบ้านพักโยมโดย บ้านพักเจ้าลายเป็นต้นนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือ ขี่เข้าไปที่ Google ได้เลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เขาตาม่องร่ายชมความงดงาม ของ ธรรมชาติ อยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ในเวลาสัก5 โมงเศษๆกับความงามของพระอาทิตย์เรือประมงแล้วก็ทะเล ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ